คริสตินโคคู Pearl Nourish Cream ครีมไข่มุก KANGZEN ครีมบำรุงผิวหน้า ที่อุดมไปด้วยสารสกัดไข่มุกแท้บริสุทธิ์ ครีมไข่มุก KANGZEN ด้วย Pearl Aura Reflection Technology เทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะ KANGZEN ทำให้ได้เนื้อครีมไข่มุก ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส มีออร่าทันทีที่ใช้ ครีมไข่มุก KANGZEN ที่สุดแห่งมาตรฐานการผลิต ผลิตโดยเทคโนโลยีที่มีความสะอาดและความปลอดภัยตลอดการผลิต และมีเทคโนโลยีการบรรจุ เอกลักษณ์เนื้อครีมในแบบเฉพาะของ KANGZEN ครีมไข่มุก KANGZEN ใช้ได้กับทุกประเภทผิว ทั้งผิวธรรมดา ผิวผสม ผิวแห้ง และผิวมัน ครีมไข่มุก KANGZEN ครีมบำรุงที่ใช้ได้ดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครีมไข่มุก KANGZEN ใช้แล้วเห็นผลทันที ผิวดีไร้ข้อจำกัด ใบหน้าขาวออร่า สวยใสแบบไร้แป้ง ขาวใสทั่วเรือนร่างเมื่อใช้ร่วมกับโลชั่น ใบหน้าขาวอมชมพูเมื่อใช้ร่วมกับ blush on ขาวกระจ่างใสปกปิดเรียบเนียนเมื่อใช้ร่วมกับครีมรองพื้น ครีมไข่มุก KANGZEN ครีมไข่มุกหน้าใส ออร่ากว่าใครใน สอง นาที